สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อมนครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อมนค่ะในงวดวันที่1กรกฎาคม2567ค่ะ
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าพ่อมนนี่ฝันแล้วแม่นบอกคุณพ่อ
ฝันน่ะ
ฝันมื้อใดนอ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ ฝันแนวใดคุณพ่อ
ฝันว่าได้ขี่อันกกกล้วย
อืม
ขี่กกกล้วยหอ
ค่ะ
มันขี่อัน ขี่ต้นกล้วย ต้นกล้วยอันนั้นตัดต้นกล้วยบานนั้นต้นกล้วยมันสิผ้าหอว่าซั่นต้นกล้วยว่า ต้นกล้วยปากเป็นมัน หอว่า ไปมัน หอไปนั่นห้วยสิหยุดคือบ่หยุดว่ามัน อันนี้ไง มันสิหยุดคือบ่หยุดว่าซั่นนั่นบานนี่ก็พอดี อันขโลดบาน
ค่ะ
ขโลดอยากให้กกล้วยหยุด
อืม
มันผ้าหอบึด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 คือกันกับลมหูกุดที่ปั่นเฮา
ค่ะ
หอ ปืดปืดปืดบูปลาบูลงไปน้ำตามทาง
อืม
หอคือหออีดีนี่
ค่ะ
บานนี่พี่พอดีพี่หอดเฮียนเอาจารย์ ห้วยไม่ใช่หอมาแนวไรเด้อวะเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์นะวะ หอมาแนวไหนวะท่านน่ะ โอ้ยต้นกล้วยผ้าหอก็เป็นหอนะ เพราะว่าใบมันเตยทางก้นปื้อปื้อปื้อ ไอ้มันเปิดทาง
อืม
ปื้อปื้อหอจอดกึก เฮียนอาจารย์
ค่ะ
เราก็ถามเลยนะ เบิ่งเลขเด้อก็กล้วยผ้าหอคนน่ะ
อืม
เบิ่งพอดีก็กล้วยมันก็ตั้งจึกนะ ตั้งจึกบานนะว่าเบิ่งเลขมันเบิ่งว่าซั่น
ค่ะ
เบิ่งเลขก็ว่ามันเป็นกระลาดห่อต้นกล้วย
โอ้
ก็ได้เบิ่งเลข
ค่ะ
เบิ่งเลขก็ เบิ่งข้างนั้นเบิ่งข้างนี่ มันเป็นอันนั้นนะ มันเป็นเลขสามตัว
เด็กตัวไหนคุณพ่อ
เป็นเลขสามตัว788เป็นเลขสามตัว788
788
788เป็นเลขสามตัว
อืม เลขสามตัว788
788มันเป็นเลขสามตัว
โอ้
788แต่ว่ามันเป็น สีเขียว
ตัวเลขเป็นสีเขียวบ่คะ
มันเป็น เป็นสีเขียวเป็นสีเขียว มันมองเป็นแดงเป็นเขียว
ค่ะ
เด็กเขียว
ฝันจังไดต่อในความฝัน
นั่นนะบานก็ได้เบิ่งเลขแล้วบานนี่ อาจารย์ว่านะเห็นบ่ว่าซั่น เห็นเห็นเห็นว่าซั่น788แล้วนี่ เห็นนั่น เดี๋ยวสิออกไปซองนำมันว่า บ่ดีเพิ่นว่าสิออกมาซอง
ค่ะ
อัน นั้นก็ได้หุ่มเมีย
อืม
ก็ได้หุ่มเมีย ดีนพลิกไปพลิกมานะก็กล้วยมันดีนนานจะผ้าหออีก
ค่ะ อืม
ขี่ก็กล้วยหอว่าซั่น
จะผ้าหอ ก็กล้วยหอ
ค่ะ
อืม
มันจะผ้าหออีกก็ได้ดีนบาน มันสิพาดิพาหอกลับคืนกลับมาบ้านมาเฮียน
อืม ค่ะ
หอไปหั่น
ต้นกล้วยแน่นอนคุณพ่อ
เออ
ต้นกล้วยผ้าเหาะ
ต้นกล้วยพาห้อ
โอ ฝันแปลกๆ
นะ
คิด
เนาะค่ะท่าน
นั่ง
ฝัน
ผู้ชม
คาบต้นกล้วยพาหอ
บ่ได้ขี่ต้นกล้วยว่าซั่น
ค่ะ ตัวเลขคุณพ่อก็ให้มา788เนาะค่ะ
788
788อายุของคุณพ่อจักปีเนาะ
60 63
63 63เต็มบ่คะหรือว่าย่าง64
63 ปี
เต็มพอดีนะเต็มเลย
เต็ม 63 เนาะ
ว่าท่านได้เป็นยา
ค่ะ
เต็ม
63ปีอายุของพ่อม่นค่ะ
63 เต็มเปี้ย
เพราะว่าคุณพ่อฝันว่าได้ขี่ต้นกล้วยเนาะค่ะแต่ว่าถ้าตีเอาจากฝันนี่คุณพ่อสิให้ตัวใดเนาะ
นี่เอาจากฝันกัน นี่ว่า788
โอ้7 788นี่มันเห็นหรือตีจากฝันคะ
นานะว่า อันทั้งฝันทั้งเห็นนี่นะ
เทิงฝันเทิงเห็นเนาะค่ะค่ะ
บ่ต้องตียากเนาะครับนะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นเห็นเป็นตัวเลขมาแล้วเอาตัวเลขนี่ละ
มันเห็นเป็นตัวดิ
คุณพ่อเห็นเป็นโตแล้วเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับบ่ต้องตีเพิ่มเติมเนาะ
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากตีจากความฝันของพ่อมนก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเพราะว่ากล้วยนี่จะได้ก็เป็นเก่าอยู่แล้วเนาะค่ะต้นหนึ่งที่ได้ขี่ก็เก่าหนึ่งก็ได้เนาะค่ะถ้าให้แอดตีให้เนาะค่ะเป็นแนวทางค่ะ
แม่น
ในงวดวันที่1มิถุนายน ขอโทษขออภัยค่ะ1กรกฎาคม2567นี่ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่นี่นะนี่นะกับหุ่มเมียว่า
ค่ะ
นะ
คุณพ่อก็ให้ตัวเลขมาแล้วก็คือ788เนาะค่ะกับอายุของพ่อมน 63ปีค่ะ
788อายุครับ มันได้ขี่กกล้วยหอว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็ ท่านผู้ชมตีเอาเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะตีเอาค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อมนหลายๆค่ะที่พ่อมนบ่แพงแนวทางเนาะค่ะมาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อมนครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆกับผมกับพ่อมนของเราครับ มาตะพุ่นก็จะได้มาสรุปตัวเลขของพ่อมนในคลิปนี้เนาะครับเนาะให้กับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมไปเบิ่งกันว่าตัวเลขของพ่อมนในคลิปนี้เพิ่นให้ตัวใดมาครับสำหรับคลิปนี้พ่อมนเพิ่นให้มา788ครับผมกับ63 63นี่เป็นอายุของพ่อมนนะครับเนาะ788เห็นตัวเลขอยู่ในต้นกล้วยเพิ่นว่าครับพ่อมนนี่ฝันว่าได้ขี่ต้นกล้วยหอเพิ่นว่าครับหอไปเรื่อยๆเพิ่นว่า ไปจอดอยู่หน้าเฮือนคนฮู้จัก เพิ่นก็ได้เอิ้นถามกันให้ คนอยู่ในบ้านก็เลยบอกพ่อมนว่าให้เบิ่งต้นกล้วยว่ามีเลขบ่เพิ่นว่าครับคุณพ่อมนเพิ่นก็ได้เบิ่งเนาะครับเนาะเห็นเลขเพิ่นว่าเห็นเลขอีหลีว่าซั่นอยู่ในต้นกล้วย แต่ว่าบ่เป็นสีแดงเพิ่นว่าครับ788เห็นบักอย่างคักชัดเจนขนาดว่าซั่น788เนาะในความฝัน ก็ฝากท่านผู้ชมมาไปพิจารณานี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อมนในคลิปนี้ครับผม อายุกะ63ปีนะครับเนาะอายุของพ่อมนเพราะว่าเพิ่นฝันเพิ่นได้หอได้ขี่แล้วก็กล้วยเพิ่นเนาะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อมนกับฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนครับ หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะในคลิปต่อไปครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ